ผู้เจจึงหวาคำสั้นๆว่าถ้าฮักตัวเองให้เจริญธรรมะให้เซฟให้หลายเสื่งธรรมะถ้าฮักผู้อื่นอยาโกดอย่าเบียดเบียนอาจจะบกโกดบกเบียดเบียนก็พองไง นมามัสการพันเต๋ขอเจริญพรพวกเขาโดยขนอยอเมื่อน,นี้ขนอยขอโอกาสยักฝังธรรมะจากพันเต๋ก็คือ,อ,อให้พันเต๋สวยสีแจงน่ซึ่งสังคมในปัจจุบันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลายเนาะ,ะเกี่ยวกับการคือคำป้อยดานินทาของผู้อื่นนะเมื่อเขาประสบพบพ้อในสิ่งนี้แล้วเขาจะมีวิธีการแนวใดเพื่อจะหับ คำปล่อยดานินทาจากผู้อื่นองนี้นะสาธุโอ้ที่ว่าเป็นคำถามที่สำคัญหลายเนาะเป็นคำถามแล้วก็หลายๆคนอยากอยากได้คำตอบเหมือนกันในจุดนี้เนาะในจุดนี้ทำมาเบื้องในึ่รักธรรมคำสอนพระเจ้าคุณมีคำตอบไว้ให้แล้วพระองค์ก็ทรงบอกว่าคำที่คนจะกล่าวหาเฮานะบ่เกินในฮาฮาประเภทนี้ดยนะนะครับประเภทฮาฮาหยางนี่ครับประการนี้แต่มาหนึ่งบางครั้งนี้บางคนนี่กล่าวหาเฮานะ บางครั S <S ้งในเป็นว่าทึกเวลาเด้พ่ทึกเวลาเด้เห totally ็นว่าเวลาเขาเวลาเขาว้าวเฮาเวลาเขาก้าวเฮาเด้แม่นละสองบางคนก้าวเฮานี่ยเอิ้นว่าเป็นความจริงเด้หรือบางครั้ง่บยในความจริงเด้โด้ยมันมีได้มันมีสองทางเนี่ยอันนี้คือประเด็นที่สองสมก็คือบางคนเว่านี่ก้าวเฮานี่คือบางครั้งเนี่ยกาวก่าวหาด้วยความอ่อนหวานเด้บางครั้งโดยคาหยาบเด้หนาอวันนี้ประการที่สี่บางคนก้าวเฮาบางครั้งก็เป็นประโยชน์เด้ บางข้างบเป็นประโยชน์เลยเวลาเขาลกาแม้ว่าเขาจะเห็นในจุดนี้แต่ไม่นประการสุดท้ายบางคนลกาห่าเหาในบางข้างเกาะบางข้างเก็ด้วยเมตตาบางข้งก็มีโทสะเวลาเขาล่าแต่ว่าเมื่อเขาทึกคําที่เขากล่าวห่าเฮาแบบนี้แล้วนะเขาชับมือในคําเบ้าของเขาแบบนี้ได้จางไหนปุจจับอกว่าให้เขาตั้งจิตดีๆเขาพยายามฮักษาใจเขาวินะฮักษาใจให้ดีว่าขณะที่เขาเบ้าให้เห่าหรือล่าวห้า เฮาเนี่ยด้วยทนายยี่ห้าประการเหล่านี้นะโดยธ<ใ>นยนาใดทนาหนึ่งกระไดในห้าประการนี้ให้เขาพยาย,ยามเป็นผู้ตั้งจิตประกอบโดยเมตตาแก่กับบุคคลนั่นไหนอกับบุคคลนั้นบ่เม่นว่าเวลาเขาบอ้องให้เขาเออนว่าจะ,าจะกูจะพยาบาทจะเบียนเบียนเขา<อ>ผู้ใจบ่ให้เขาเห็นเพราะว่าอย่างเพราะว่าการที่คนที่ทึกนินทาทึกสั้นเสินเนี่ยนะคนที่เคยประสบในสิ่งเหล้านี่นะบ่มีเลยอย่างในโลกนะคนที่เคยทึกนินทานเคยทึกสั้นเสินมันบ่มี สั้นเราจะได้ประโยชน์อย่างกับการตีเขามาก่าวเขาแล้วเขาจะไปโกรธไปเกลียดไปหายเขาเขาจะได้ประโยชน์อย่างเขาได้ประโยชน์อย่างสั้นพระเจ้าจึงบอกให้เขารักษาจิตเขาให้ตั้งจิตประกอบด้วยเมตตาและแพร่แพร่ไปสู่บุคคลนั้นโอ้โดยอ่าย่างยิ่งใหญ่บ่มีภัยบ่มีเวรเลยนะบ่มีพระอความพปาบาทบุญเวียนเวียนแก่บุคคลนั้นโดยขน้อยให้เขาตั้งจิตเดิมวนั้นบ่ให้เขาโกรธนะะบ่ให้เขาโกรธเขาเนี่มันเขาเช่นในสังคมเป็นเป็นแนวเน้นว่าเวลาเขาวมาเมื่อนู่นเนี่ยเป็นอะไร กด,ล,<น>ะกดละกดละตอบอีกเห็นปะตอบ้ดย้วยบางเท่อก็ใส่อาวุธโดยเท่าใส่อาวุธบางเท่าฆ่าฮอดกันเพียงแต่คำว้าหน้ยเดียวหรอือซ่เนปะโดยเมนปะคนหน่อยแล้ววันนี้ผู้เจ้าบอกว่าอุปมา,าเปรียบเหมือนถ้ามีโจรนะเขาผ้าเอาเลื่อยเอามีดยังมาปาด,ดมาปาดเลยมาเลื่อยใส่แขนขาเขาหนึ่งถ้าพระ้ดกลัวต่อโจรนั่นนะซื่อว่าบ่ฟังหรือบบเหตดตามคําสอนของเขาผู้เจ้าบอกว่าแล้วจะกล่าวเท่าไหร่กับเพียงแต่คําเว้าซื่อ ดยนั่นจะเ่าถึงยังกับเพี่งนแต่คําว่าเ้นเชื่อในคาว่าในโอ้ยเขาพยายามรักษาจิตเฮาให้ดีก็คือเขาจะบ่กโกธบ่กปัญญาบาสเขาอันนี้เปลี่ยนอุปมาเนาะแม่นอุปมาตัวตัวสุดยอดไรพระเจ้าว่านี่แหละเขาจะฮับมือด๋ก็คือพยายามตั้งจิตประกอบด้วยเมตตาตั้งจิตประกอบด้วยเมตตาแต่แพรไปสู่บุคคลนั้นบ่มีความปัญญาบาสบ่มีเวรบ่มีความทีเอินว่าอาฆาตต่อเขาแต่ก็ปรารถนาว่าเขาจะเป็นผู้ที่มีจิตประกอบด้วยเมตตา ไปสู่หรือเอาบุคคลนั้นมาเป็นอารมณ์เขาเขาจะบกวนบกียดเขาแบบนี้เขาหักษาของเขานี่แล้วเขาก็จะบ่มีเวรบ่มีการจองเว้นก่กันเลยครับส่วนคำถามที่สองเออขน่อยมีความคิดว่าเขาจะมีวาจาแนวใดในการเว้ากับคนอื่นซึ่งเป็ี่นวาจาที่ว่าบม่ได้เบียดเบียนั้งตนเองและคนอื่นนี้นะเออนี่สําคัญนะบอกต่อเนื่องกับตัวมักินอะไรเห็น่ะโดยขน่อยอ๋อเป็นหมายถ้งววา เมื่อกี้นี่ว่าเวลาคนอื่นมาวอกกับเขาเรื่องเรื่องการกล่าวหาว่เขาวิธีเขารับมือวันนี้แต่วันนี้เวลาาจะตอบแม้โดยปนะเด็นคำถามตัวที่สองที่สำคัญนะก็คือเวลาหาจะตอบเวลาหาจะตอบเขาเขาจะใส่วาจาแบบได้มันจึงจะโบวิดเดียนเขาโดยพอนิแก็โบวิดเดียนตัวเองด้วยแต่ก็จะโบมีการจองเวรศกกันแลวกันที่เขาจะต้องใส่นะเอาหลักการสี่อย่างก่อนเอามาลองบึงหลักการสี่อย่างโดยขอนิดหนึ่งเวลาหาว่าเหาจะบอกว่าตัวคนละถึงเขาว่าเขาจะบอกว่าตัวสอง เาจะบอกว่าคำเสียดสีหรือซอเสียดนะซอเสียดหรือเสียดสีน no uh> uh> uh uh ั่นแหละเขาจะบอวสามก็คือเราจะเป็นผู้เว้นจากการว้าคำหยาบนะคำหยาตัวแปลนสุดท้ายคือเขาจะเป็นผู้เว้นจากการว้าลเลออันนี้หลักการสี่อย่างที่จะต้องว่าอันเวลาเขาว่าหรือถ้ามาเบื้องในหลักการห้าอย่างแบบนี้ก็จะบอกว่าถ้าเราจะว่าก็ต้องว่าให้มันทึกเวลาว่าเวลานั้นเหมาะสมแล้วว่าที่เขาจะว่าทึกการทึกยามแล้ว่าที่เราจะว่า สองก็คือในขณะแถวจะเว้านั้นเป็นความจริงแล้วว่าคำว่าแถวจะไปเว่านะเขาต้องว่าแต่เรื่องความจริงนะอันนี้สาคัญเด้เป็นทึกเวลาแล้วเป็นความจริงโตประการที่สามก็คือเวลาที่เขาว้าในเขามีความออนวานแล้วหรือยังเขามีความออนวานแล้วหรือยังคํเว่าเขานะและประการที่สี่ก็คือเวลาเขาเว่าไปนั้นเป็นประโยชน์แล้วว่าไหเห็นว่ามันได้ประโยชน์แล้วบ่าคนที่เขาฟังเนี่ยเขาได้ประโยชน์แล้วว่าแล้วเขาก็ได้ประโยชน์แล้วบ่ และประการสุดท้ายก็คือด้วยเมตตาด้วยเมตตาจิตด้วยเมตตาจิตเวลาเขาว่าเนี่ยครับประกอบด้วยเมตตาแล้วบ่าหรือเขาว่าแล้วมีโทสะอยู่เนอะเห็นว่าลักษณะนี้ท่านพระเจ้าจำเบอกว่าบุคคลเนี่ยนะที่จะว่าวาจาได้ออกมาเนี่ยประกอบด้วยสามสามบุคคลบุคคลที่หนึ่งคือว่าเม่นเหมือนดังคูดพระเจ้าว่าคำว่าเม่นเหมือนดังคูดเหมือนดังคำว่าภาษาบรรทัดเลยเหมือนดังอุจระเหมือนเหมือนดังสิ่งที่เปลือยเปื้อนความเม่นของเขาปราชญ์เนี่ยนะถ้าว่าบรเป็นเนี่ยจำเม่นเหมือนดังคูดเอานาสอง บางคนเนี่ยมีวาจาห่อมันดังดอกไมอห่อมันดังดองไม่และประการที่สามบางคนเนี่ยมีวาจาหวานมันดังดําเพิงถ้ามาเบิ้งว่ามันเมันดังคูดเป็นอะไรเมื่อนมันดังคูดเนี่ยบุคคลนี้เป็นคนเบาตัวคนน่ะสิ่งใดที่ห้ก็กะ่กาว่าบุู้สิ่งใดที่เห็นกะลกาว่าบุเห็นบุเห็นกะล่าวว่าเห็นหรือบุหุ้ก็กล่าวว่าหูนี่อันนี้บุคคลเบาตัวบุคคลนี้มีวาจาเม่นมันดังคูดนะเม่นมันดังคุดเลยนะเอาเขาเห็นบุคคลแบบนี้ายบ่ เห็นหลายในสังคมเห็นหลายในสังคมสลายมันกลุ่มคนดีเอิว่าบบมีศีลบบมีสีนเนาะหน่อยาบมีสินบบมีสินเนาะโดยเฉพาะมันการยุ่ง่หมกันหลายๆคนมันมันมักพลาดได้ผู้มีวาจาเนี่ยห้อมมันดังดอกไม้ในในที่นี่หมายถึงเป็นคนที่ว่าแต่ความจริงคนนี้โดยคนนี่จะว่าแต่ความจริงอันใดจริงเนี่ยเขาจะว่าโดยคนที่เป็นคนที่มีวาจาที่ห้อมมันดังดอกไม้บบหู้เขากะว่าบบหู้บบเห็นก็ว่าบบเห็น หรือหูกักาวาหูเห็นกักาวาเห็นอันนี้คือผู้ที่มีวาจาห้อมมันดำรงมันและบุคคลมีวาจาหวานมันดำรงเพิ่งเด้บุคคลนี่หมายถึงบาเบาคำหยาบเห็น่ะเหมือนกับคำห้คำ่าคำนิ้นทาคนอื่นเขาจะบาเบาโดยข้นน่อยเห็นบะเขาจะบาเบาวันนี้เอาก็ต้องเบิ่งว่าคนที่บาเบาคำหยาบเขาจะเบาแบบไหนก็คือเขาจะเบาว่าคำเบาใดที่จะให้แต่คนอื่นฟังแล้วเสียน้ําตาเจ็บใจเสียใจเขาจะบาเบา ขาจะว่าแต่คำเ่าดีในสมผัสไม่ตีฮับเพลงปองดองสนกันเลยกันแต่คำว่าแบบนี้ตั้งหาดาที่เขาจะว่าวบปนเดนะยังมีตัวใดรเสริมอีกบ่นี่ก็เป็น oh. ที่อาตมาได้ตอบคําถามในจุดนี้พอเข้าใจรายเกี่ยวกับการเบา้าการเว้าจารในการใส่วาจาและวิธีฮับมือนะโดยขนนอยวิธีฮับมือนี่สันทาวาให้ความสําคัญเราได้ในจุดนี้เขา น้อมมาใส่ตัวเองนี่แหละน้อมมาใส่ตัวเองเป็นส่วนหนาอยน้อมมาใส่ตัวเองเป็นส่วนห่ยรกะสีพญานาคน้อพญานาโอเคได้ับพัสสะกระทบาการเฝ้าจากของคนอื่นสี่พญายาตั้งจิตด้วยเมตตาไปสู่บุคคลนั้นบุคเลยนะหรือว่าจะเป็นผู้ที่มีจิตติบจองเวียนกับบุคคลนั้นอย่างนี้ต่างหากวิธีรับมือเราจะได้ประโยชน์นะเราจะได้ประโยชน์หมายถึงเฮาฮักตนเองหรัอผู้อื่นผู้าจึงว่าคำสั้นๆว่า ถ้าฮักตัวเองให้เจริญธรรม,มะให้เซฟให้หลายซึ่งธรรม,มะถ้าทัแต่ถ้าฮักผูกก้อื่นอย่าโกรธอย่าเบียดเบียนเอาจะบกโกรธบวเบรียดเบ,บียนบวพองใช่ไหมถูประมาณนี้เนาะโดยอ,อจะสุขคนใช้เวลาเนาะท่านตีกับใจมันเตยที่ให้ธรรมะแก่ข้าน้อยในมืนน้อนี้สาธุสาธุสาธุ